สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้เมนูยำปูม้ากุ้งสดเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน มีอันนี้นำผัดเส้นเล็ก
ปูม้ากุ้งสดกุ้งสดกุ้งสดอยู่ไสน้อ
นี่เด้
อ๋อของมัก
ของมัก <laughs> ปูก็มีปนปนไข่
<laughs> ปนไข่ปนบ่ไข่ โอ้ย
อืม
อืม
อืมปูหวาน
กุ้งก็แซ่บ
มาต้มขนมจีนค่ะ เอา ผัดอันนี้มากิน
ผัดหมี่
อืม เอิ้นผัดหมี่ล่ะ เส้นเล็กเอิ้นผัดหมี่ อืม อืม แซ่บ
อืม หึ
มันเลียปาก
หิว <laughs>
บ่หิว แค่ได้กินไห่ก็บ่กิน
มา
อืม นี่ค่ะ ไข่
ลองเบิ่ง
หวาน
เหลือไข่ อืม
เมนูนี้เฟรมอยากกินเด้อค่ะ ขอยำกุ้งสดแหน่ว่าซั่น หวานบ่
ครับ ปูหวานหวาน
อืม เอ้ยคือบ่
หือ เดี๋ยวครับ เรือกุ้ง
อ้ายแซ่บ ยำใส่น้ำปลาร้าเนาะแซ่บอยู่แล้ว หลายคนมันถามแล้วค่ะ เห็นบรรยากาศแบบเนี้ย กลับมาอยู่บ้านเด้อค่ะ ตอนนี้อยู่ละเอียดค่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ
อืม
แซ่บ <laughs> ถึกใจมั้
ฮะ ครับ ใจมากๆเลย
ปูมันสด
เดี๋ยวปูแม่มันไปซื้อตอนไหนอ่ะ
สั่งเขาเจ้า
อืม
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 อร่อย
อืม
ผักอันนี้งามงามแต่เขาเจ้าปลูก แต่เขาเจ้ามาขาย หอมป้อม หอมจี้หอม ดูดคักแท้
แซ่บนะ <laughs> เว้ยหายรถแล้ว
ปูตัวไม่ใหญ่แต่อร่อยมากเนาะ
ครับ หวาน
ปูตัวใหญ่มันก็แซ่บคือกันเนาะค่ะ แต่มันกินยาก ต้องตัดเครื่อง สับ สองสามท่อน อันนี้ใส่มาผ่าเครื่องกินได้ละ
พาคุณกินได้เลย
อย่าดูดคักเอาไว้ทะเลมเอา
อือหือ หือ เปลือกอีกระปูค้าเขียว
จงไว้หั่นล่ะ
เป็นยังไง
จังเอาออก
อ๋อ
เสียงจักจั่นฮ้อง แม่นบ่
ฮะจักรจันทร์สิมาอีกแล้วบ่นี่ กุ้งเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วบ่ หวายบ่ยัง โอ้นี่เด้ <laughs> มันมาหลี หลีในกระดองปู
บ่อยู่อย่าไปใส่ หือ
หยัง
ยังจังเฮ้อมึงเสีย
เสียงหมาบ่
น่ะใช่ไหมมั้ง ไก่อย่างนอกค่ะย้ำแรง
ใครเอาอยู่บ่
เอาครับ
อืม แม่แบ่งให้น้าน้ำนำเด้อเนี่ย
บ่ แม่ให้นานาตอนไหนอ่ะ
ให้แม่นวลเอาไปให้น้าน้ำ
อืม ปูบ่
เนี่ย แม่เฮ็ดน้ำยำหลายๆแล้วก็ แบ่งปูให้น้าน้ำ
อืมมันปูให้น้ำกับน้ำยำบ่
อืม ยำให้นำ
อืม
อืมอยู่กระดองไว้กินทีหลังค่ะ
ไข่บ่
ช้อนก็เอาเฮ้ยกินเอาเนี่ย
อืมไข่หอม
กระดองมันน้อย ซ้อนกับอัน ตักบ่ออก <laughs> อืม ต้องเอามือกวด มือกวดไข่ แซ่บ จัดไปเฟรม
แซ่บมากเลย อืม แม่นิ่มขอทิชชู่นะครับ ขอบคุณครับ
อืม เกลี้ยงแซ่บ อันนี้มันสิค่ำเลยค่ะเนี่ย ถ่ายตอนแลง
จึงมันเป็นตอนเช้าเลย <laughs>
กำลังมืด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 เข้าสีมันสิเปลี่ยน มาเฟรมเฮาบัดนี้
จ้ะ
เอา <laughs> เกี่ยมหมดแก้ว เอาเลยเด้อค่ะบัดนี้สิไปละค่ะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ